เนี่ยด้านขวา วัด จามเทวี ถนน วัดจามเทวี ด้านขวาเมื่อกี้ครับ แล้วก็อยู่ติดกับ โรงพยาบาลลำพูนนะครับ นี่ถนนจามเทวีซอย8/1นี่อยู่ในลำพูนนะฮะอยู่ในลำพูนตัวเมืองครับ ตัวเมืองขับรถอยู่ ก็เมื่อกี้ไปไหว้ วัดจามเทวีมาเข้าไปวัดถือว่ารวมท่องเที่ยวด้วยนะครับ เที่ยวท่องเที่ยว ถนนจามเทวีซอย4วัดมหาวันอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็ประตู อันนี้ประตูซุ้มละนครอริพุนชัย เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวตรงนี้ดีกว่านะฮะเลี้ยวตรงนี้ดีกว่า นะครับเลี้ยวซ้ายนะฮะ เพราะเราอยากจะเห็นรอบเมือง นี่ฮะวัดโอ้โหนี่วัดนะครับนี่วัดวันชัยครับ วัดวันชัย โอ้โหวัดดังๆ วัดใหญ่ๆ คูคลองคูเมืองรอบฝั่งนี้จะเป็นถนนรถสวนอยู่นะ เขาเรียกว่าแบบเดิมแบบดั้งเดิมอยู่รักษาไว้ครับ นี่ อยู่ในตัวเมืองครับ ซอยวีระทัศน์ เดี๋ยวเราจะหาทางเลี้ยว คือเลี้ยวตามรถกันนั้นดีไหม น่าจะดีนะฮะเพราะไม่อยากออกนอกเมืองก็อยากจะวนอยู่ในเมืองนี่แหละ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูรอบตัวเมืองครับ อันนี้ก็เมืองแต่อันนี้ก็ ต้องผ่านคลองคูเมืองก่อน นี่วันเวย์ห้ามเข้า เราไปทางนี้นะฮะ โอ้ วันนี้ก็ไหว้พระนางจามเทวีนี่เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวไม่กี่วันก็จัดงาน ดู โห ดูฮะ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยครับ ต้นจามจุรีอะครับ ต้นจามจุรี บ้านเราเรียกว่ามะขาม มะขามหวาน เออ มะขามหวาน ต้นมะขามหวานเนี่ยกินไม่ได้นะ ต้นมะขามหวานอะ ที่กองไปตำโพนอะ ที่นี่ก็เรียกจามจุรี นี่ฮะ ตัวเมือง ตัวเมือง ผมพยายามวนให้ดูรอบเมืองครับ เออ จะไปไหนดีเนี่ย ให้เพื่อนเห็น เพื่อนๆ เห็นถนนราชวงศ์นะ ตรงนี้เข้าไปนะ ถนนราชวงศ์ บอกก่อนว่าไม่เคยขับรถในตัวเมืองลำพูนเลยนะครับ ไม่เคยเข้ามา ก็อยากจะให้ดูตัวเมืองอ่ะ นี่ผมวนไปวนมาซ้ายทีขวาทีอ่ะ คือวนอ่ะ ไม่หลงหรอกครับ ไม่หลง นี่ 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 ดู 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 โอ้โห ดูดิครับ อ้าว นี่ นี่รอบตัวเมืองนะฮะ ตัวเมือง นี่ประตู วันนี้ก็เขียนว่า นครอิริพุนชัยอะ ตั้งแต่ต้นคลิปมาแหละ เออ ต้นคลิปก็อย่างนี้ ตรงนี้ใช่ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ คือก็ทำแบบนี้ไว้หมดเลยนะ ประตูแบบเนี้ยเยอะมาก อ้าว ผมขอถ่ายรูปอีกสักรูปหนึ่ง เอ้า แช็ค แช็ค นี่ โอ้ ตื่นเต้นครับ เออ ไฟแดง ติดไฟแดง เลี้ยวขวานะครับ ก็คือวัดจามเทวีนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลลำพูน เลี้ยวขวาไฟแดงนี้นะ ถ้าเลี้ยวขวา มันเป็นวันเวย์นะที่ออกมาทางเนี้ย ถนนรอบเมืองนอกที่เมื่อกี้ที่เราวิ่งไปเมื่อกี้ครับ ที่เราเลี้ยวครั้งแรกนะฮะ เมื่อกี้เรามาจากนู่นแล้ว แต่ตอนนี้เราจะตรงไปนี่ ตรงไฟแดงนี้ครับ แต่อาจจะนานนิดนึง แต่ให้ดูประตู ก็ทำสวยนะ ประตูซุ้ม ซุ้มประตูเข้าอ่ะ นครอริพุนชัย อ่านออกหรือเปล่าครับ ทองแดงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เอาแล้วครับ ออกสู่ตลาดอีกแล้ว ตลาดหนองจอก ก็แสดงว่าเมืองลำพูนเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากมากเนาะ คิดว่านะ ไม่ได้ใหญ่ แล้วก็กลับมาที่เดิมเลยนะ เราก็ต้องออกทางเดิมอยู่ดีอ่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าเราไอมาก็อยู่ฝั่งขวา ไอกลับต้องอยู่ฝั่งซ้าย นี่ตลาดหนองจอก ตลาดหนองดอก ดอกอะไรนะ ตลาดดอก เดี๋ยวให้ดูอีกทีว่าตลาดอะไร ตลาดหนองดอกครับ ตลาดหนองดอกนะ ดู ก็ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ตลาดหนองดอก แล้วก็หัวมุมเนี่ยก็เป็นอนุสาวรีย์ พระนางจามเทวี ซึ่งว่าเป็นอนุสาวรีย์รูปปั้นที่ทำมาจากน่าจะเป็น ทองเหลือง นะฮะทีนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะเราจะเลี้ยว แต่นี่มันไม่มีไฟเนาะ ไม่มีไฟเราจะไปนี่นะฮะ มันไฟคือไฟบอดสนิทนะครับอ้าวคิดว่าใครมาก่อนไปก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับมาก่อนไปก่อนแน่นอนนะฮะ นี่เอามาถอยมาถอยมา ถอยมาครับ แผงลอตเตอรี่เหรอ อ๋ออยากได้1 2 3อยากได้1 2 3นะฮะนี่เป็นหลักฐานเลยตั้งกล้องอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจอดแวบเดียว ไม่ได้ 123 ครับ แต่ว่ากิตติวัดดวงมาครับ เป็น 723 มาแทนครับ 723 หา 123 ได้ 723 ถ้าหา 123 นี่ 723 ได้ไหมครับ อ๋อ ซื้อมาแล้วด้วยครับ อันนี้ถนนวังซ้ายนะครับ ถนนวังซ้ายครับ ติดไฟแดงถนนวังซ้ายนะครับ ถนน 114 นะ เดี๋ยวเราจะไปถนน 114 ยิงไปข้างหน้าครับ ติดไฟแดงนิดนึงครับ นี่คือผังเมือง เดินขับรถวนๆ อ่ะ ขับรถวนๆ ให้ดูบรรยากาศรอบตัวเมืองครับ ก็อาจจะไม่ครบบางซอกบางซอยบางถนนผมไม่ได้ไปนะครับ ก็ให้ดูพอประมาณว่าเนี่ยคือเมืองลำพูนครับ ตัวเมืองลำพูนครับ นี่ แล้วก็จะทำซุ้มประตูไว้รอบเมืองเลยครับ ก็จะเขียนว่านครหริภุญชัย ถนน 114 ครับ ก็ถนน 114 ก็ไปสู่ถนนเส้นหลักที่จะออกลงนู่นเลยครับ ไปลำปางครับ โอเคนะครับ โอ้โห ดูถนนแล้วก็มีต้นไม้สวยงามมาก ต้นไม้สวยงามมาก ดูก่อน ดูนะฮะ ดูก่อน ดูเมืองก่อน เมืองเก่า เมืองเก่า เมืองโบราณ ครับ ถนน 114 อ่ะ เลี้ยวขวานะครับ ที่จะไปเชียงใหม่ก็ได้ ไปลำปางก็ได้ครับ มันไปแยกกันอยู่ครับ โอเคครับ อย่าลืม เอาไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูคลิปกลางคืนนะ เอา ผมจะขับกลางคืนมา เอาคลิปกลางคืนมารวมกันเลยครับ เอาไปดูคลิปกลางคืนครับ ขับรถกลางคืนนะ ไปเลย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ